สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ วันนี้จะมาบอกว่าสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ย ควรจะทำยังไงนะครับ ให้เราได้ของเยอะที่สุดในแต่ละวันนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆพลาดก็จะเสีย Angel Tear ไปเยอะนะ ก็คือยา up level นะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนการ์ดต่างๆนะครับ อันดับแรกเลยสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย เพื่อนๆควรพยายามเล่น quest รายวันทุกอย่างเลยครับ นี่เนี่ยอย่างอันเนี้ยควรไปไกลที่สุดเลยไปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ยิ่งไปไกลได้ก็ยิ่งดี พอเวลาผ่านวันนึงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้ผ่านด่านครับ ก็พยายามผ่านที่สุดอะ เอ่อต่อไปในส่วนที่สองนะครับก็คือการเดินทาง อันเนี้ยมีแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะพยายามทำให้ได้แค่สักเลเวลสามครับ เพราะว่าเลเวลสามมันได้เยอะ ก็คือ รอบหนึ่งเสียทองหนึ่งร้อยเอง แต่คือมันอาจจะเสียสองร้อยก็ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดวงซวยตอนอัพเรือไปเลเวลสองไปเลเวลสามนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอาใบ skill เนี่ยไปอัพ skill เลื่อนขั้นนะครับ อย่างไอ้พวก skill สีม่วงเงี้ยงาหมีมายี่สิบสี่แล้ว ไม่รู้อัพอะไรก็อัพ smite ยาวไปเลยครับ เพราะว่ามันจะช่วยแบกด่านทำให้ผ่านง่ายนะครับ ต่อไปในส่วน Crusader เนี่ยสามารถผ่านไปถึงไหนได้ไกลที่สุดใช่ไหมเท่าที่หมีลองนะ แล้วที่ถามเพื่อนมาเขาบอกบอกว่าไปได้ถึงประมาณ map สี่ครับ ตอนนี้หมีก็อยู่ map สี่แล้ว แต่ว่าหมียังไม่ได้เล่นเลยครับเนี่ย หมียังไม่ได้เล่นเลย แต่เดี๋ยวมันจะยากแล้วก็คือด่านสองด่านสามเห็นเห็นเขาบอกว่าส่วนใหญ่เขาติดด่านสามกัน เพราะฉะนั้น damage Crusader ตัวเดียวสามารถแบกได้จนถึง map สี่แน่นอน อันนี้หมี confirm เลยโดยที่ว่ายังไม่ได้ปั้น Ranger เลยด้วยเห็นไหม Ranger หมียังไม่เปลี่ยน คราวนี้ขาดอีกแค่สามสิบขวดเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นจนสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่ map สี่ไปเนี่ย damage อาจจะไม่พอแล้วในส่วน Crusader ตัวเดียว แต่คือถ้าเพื่อนๆทำมาแน่นๆ อย่างแบบ smite smite บวกอย่างเงี้ย smite บวกเงี้ยห้าสิบแล้วก็ใช้ skill ตามที่หมีลงอย่างเงี้ย อันอันอันนี้หมีเซตไป พี วี พี นะไม่ใช่ พี วี อี นะครับ อันนี้คือพอดีส่งเรืออยู่ก็เลยเซตเป็น พี วี พี ไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำ smite ห้าสิบยังไงยังไงก็คีสองทีก็ ก็น่าจะเกือบตาย แต่คือหมีจะบอกว่าบอสบทที่ ห้า ขึ้นไปเนี่ย กับ monster เลือดมันจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้าน เพราะฉะนั้น Crusader จะไม่ไหวแล้วที่ที่ map ห้า Crusader จะแบกเต็มที่เลยในในจบวาระของเขาตัวเขาเองคือ map ที่ สี่ นะครับ เต็มที่แล้ว เอาจริง map ที่ สี่ คนเดียวก็ยากแล้วแหละตึงมาก เพราะฉะนั้นในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆขึ้น map ที่ สี่ แล้วเราก็ต้องไปปั้น Ranger อยู่เอา damage หลักๆอีกตัวหนึ่ง Ranger ก็อันนี้หมีทำไกด์มาเยอะแล้วก็ใช้ skill นะครับ Focus Eye แต่ว่าอันอันนี้เดี๋ยวบอกอีกรอบสำหรับคนไม่รู้นะครับ ให้เปิดด้วย skill buff Import ก่อนแล้วก็ไปอัพเป็น Pure Soul นะครับ จะบวก attack เยอะมาก เสร็จแล้วก็ skill ที่ สอง ก็เอา skill นี้ต่อก็ได้เนี่ย มันจะติดคีแต่ถ้าเกิดเพื่อนจะเอาแรงก็เอาเอา Heavy Arrow แต่มันจะไม่ combo นะครับ แต่มันคือแรงกว่า แล้วก็ในส่วน สอง skill ที่ควรเรียนก็แน่นอนก็คือ No Limit แล้วก็ Falcon Eye แต่ Falcon Eye เราอาจจะ buff ก่อนแล้วก็ Falcon Eye ไปตัด def ฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Crusader จะได้ทุบถ้าจะใส่ใส่เลข สอง เสร็จแล้วก็เอาส่วน No Limit ยิงกับ Heavy Arrow แค่นี้นะครับ ตั้งแต่ map สี่ map ห้า ขึ้นไปเนี่ยเราจำเป็นต้องมี damage หนัก สอง ตัวแล้ว ก็อย่างที่หมีบอกทำไมหมีถึงเล่น Ranger ไม่เล่นเสกเพราะว่าเสกมันจะมีปัญหาครับ หลังจากนี้ไปเนี่ย damage มันจะไม่พอ ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะ เพราะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราเอาเอา Ranger คู่กับ Crusader เนี่ยยังไง damage ก็พออยู่แล้ว ก็ถ้า Ranger หนักๆนี่ก็ No Limit ทีก็ ห้าหก ล้านอะแล้วก็ต่อไปในส่วนวิตอนนี้วิจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วครับ Wizard เอ่อถ้าเกิดจะเอาแบก damage เนี่ยเพื่อนๆต้องไปเลื่อนขั้น Storm Gust แล้วก็ใช้หลอดหลักๆเนี่ย damage หนัก สอง อันจะเป็นแค่นี้แล้ว Thunder Person แรงไหมก็แรงนะลงลงประมาณ ห้าหกแสนแต่มันจะมีปัญหาเวลาลงตัวเล็กมันจะไม่โดน มีถึงไม่ค่อยแบบเออแนะนำอัพเท่าไหร่มันไม่ค่อยคุ้มอะสู้ไปสู้ไปเลื่อนขั้น Storm Gust ดีกว่าครับ ไปอัพเออ Storm Gust เนี่ยเป็นทันไออะไรนะ Storm Person มันจะ damage ขึ้นอีกประมาณสี่เอ่อจากหมื่นเจ็ดเนี่ยกลายเป็นสี่ประมาณสี่หมื่นถ้าเพื่อนๆอัพเต็มอัพสักแค่เลเวลสี่สิบอะที่มีไฮสุลต่านเขาเล่นกันนะ damage มันจะไปห้าหมื่นแล้วก็มีในส่วนบวก damage ตรงนี้อีก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ดี แรงครับ จริงๆ Wizard เนี่ยใช้ skill หากินหลักๆ ก็คือแค่ Lord เนี่ยกับ Storm แต่ต้องเลื่อนขั้นนะครับ ประมาณนี้นะ แต่จริงๆ Wizard มันมีโหดกว่านี้ครับ มันมีโหดกว่านี้แต่ว่าคือมันต้องเป็นสายเติมไงมันต้องมันต้อง artifact อะมีถึงไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วไงเนี่ย เนี่ย Wizard ถ้าจะเอาจริงอย่างต่ำต้อง สาม ดาว Devil ไอ Devil Strike ก็ยังไม่แรง ต้องเอาเป็น Devil Strike ห้าดาวแรงมากครับเนี่ย damage หนึ่งแสนอันเนี้ยเห็นสุลต่านเขาใช้กันประมาณ ห้า ล้าน สิบ ล้าน แต่คืออันนี้มันของไกลตัวไง ถ้าเกิดไม่เติมเยอะๆอ่ะไม่มีทางหรอกครับยังต่ำต้อง วี สิบสี่ วี สิบห้า ขึ้นไปอย่างต่ำอะนะอ่ะก็แค่นี้ครับสำหรับ damage แบกก็คือ Crusader ก็ยังเป็น smite หากินอยู่ก็พยายามให้ติดคีย์สองค่าอ่ะสรุป Crusader ควรเอา status อะไรใช่ไหมในในในช่วงตอนบทที่ สี่ นะครับ บทที่ สี่ จริงๆ Wit เนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แล้ว ถึงมันจะบวก def แต่มันก็บวกไม่เยอะ คือ Crusader แรงไม่แรงอยู่ที่คีย์ครับ เพราะฉะนั้นเน้นเน้นพยายามเอา luck เนี่ยอันอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆ แต่ว่านี้หมี พี วี พี อยู่ก็เลยต้อง dex ร้อยยี่สิบ ปกติหมีตีบอส dex จะประมาณ ห้าสิบ หกสิบ ถ้าเกิดถ้าเกิดหมีเอา smite ใส่เลขสอง status ที่เราควรลงให้หมดคือ luck ครับ luck เนี่ยค่าคีย์ควรจะประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วก็บวก Gloria ของพระ นี่ ถ้า Gloria ของพระเพื่อนๆอัพตรงนี้มันจะกลายเป็น สี่ร้อย ครับ ค่า luck มันจะติดคีย์ง่ายกว่าเดิมแค่นั้นเองหลักๆการเล่นมันจะติดคีย์แทบทุกดอกเลย เพราะนั้น Gloria เนี่ยควรเลื่อนขั้นถ้าเอาของพระแล้วก็อิมอซิโตเอาแค่สองท่าแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ว่าบางบางครั้งเนี่ยมันอยู่ที่เราเราเจอบอสเจออะไรด้วยบางทีเราอาจจะต้องแบบเออ smite ไปเลขสาม smite ไปเลขสี่มันก็ต้อง dex ร้อยยี่สิบงั้นมันไม่ทันประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่หมีบอก status ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นประมาณ dex สักห้าสิบหกสิบแล้วก็ luck ร้อยบวกเลย วิทเอาแค่สามสี่สี่สิบก็พอประมาณนี้นะครับ ใช้ตีทุกบอสหมดเลยเล่นประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปในส่วนสายฟรีสายเติมน้อยอันนี้คือหมีบอก skill ที่ควรอัพแล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพตามนี้มันก็จะเล่นผ่านทุกคอนเทนต์แบบง่ายๆแล้วครับ ต่อไปในส่วนเออถ้าเกิดเพื่อนๆ จะทำยังไงให้ไปไกลๆกว่านี้ อยากจะอัพเลเวลตอนช่วง แปดสิบ ไป แปดสิบเอ็ด ไปคลาสสามใช่ไหมครับ แล้วก็ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ใช้ Angel Tear อยู่ ห้าร้อย อันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเราซื้อจากตรงนี้วันละ สามสิบ ขวดถูกไหม แล้วก็เป็นในส่วนอันนี้ของฟรียี่สิบนะครับ แล้วก็ที่เราจะต้องหาเองเนี่ย อันนี้หมีขอแนะนำให้สายฟรีสายเติมน้อยต้องพยายามผ่าน หกร้อย ขึ้นไปให้ได้ครับ อันนี้หมีทำไกลแล้วเพื่อนๆลองไปเปิดดูนะครับ เพราะว่าทุกชั้นเนี่ยเราจะได้ Angel Tear เห็นไหมครับ ชั้น หนึ่ง ชั้นสองเนี่ยอย่างละหนึ่งขวดเดี๋ยวเดี๋ยวหมีนับให้ดู ชั้นสาม สามขวดเห็นไหมชั้นสี่ตอนนี้เป็นห้าแล้วเจ็ด เก้า สิบสอง สิบสอง แล้วก็เอ่ออีกสามสิบห้าคือจบ ยี่สิบ ได้ประมาณ ยี่สิบ ขวด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้ Angel Tear เนี่ยซื้อ สามสิบ แล้วก็บวกหอย ยี่สิบ ก็คือ ห้าสิบ ต่อวันถูกไหมครับ ทีนี้ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆไปเก็บแค่ สามสิบ ขวดต่อวันอย่างเงี้ยมันต้องใช้ สิบ วันถึงจะ สามร้อย ถ้าเกิดเรามา ห้าสิบ ก็กับว่าตกไป หก วันลดระยะเวลาไป สี่ วัน เพราะฉะนั้นที่หมีบอกเพื่อนๆต้องฝ่าฟันมาให้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวหมี ถ้าไม่ผ่านจริงเราสามารถเรียกพวกพ้องได้ไหมครับไล่พวกเขาออกไปได้นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราตีตัวไหนไม่ผ่านจริงก็ใช้ทองก็ได้ ยังไงมันก็คุ้มอะกับ Angel Tear เราเราเอาง่ายๆนะเพื่อนๆต้องพยายามจบ สิบ ชั้นให้ได้ต่อวันให้ได้ ยังไงก็ต้องจบให้ได้ครับ เออเห็นไหมลงไปลงมาถ้าใครเปิดก่อนก็ชนะแค่นั้นเอง เอาเดี๋ยวหมีจะตีให้ดูจนจบเลยนะครับ เออ เราเปิดก่อนโอเคครับ ทีนี้มันก็เหลือ Crusader ก็อ้าวไอ้เหี้ยบางทีมันก็พลาดเห็นไหมบางทีเขาเปิดเออเราแพ้แล้วเนี่ยโหเขามีสองเรามีหนึ่ง ตรงสมัยตบให้ตายอ่ะเออตายเอาอย่างนี้ชนะดิเขาเหลือใครวะนั่นนะโอ้ยแอดชิวชิวสิวสิวค่ะโท เห็นป่ะเพื่อนๆต้องพยายามผ่านสิบชั้นให้ได้จริงๆไงก็ต้องผ่านให้ได้นะครับ มันได้ Angel Tear บวกยี่สิบขวดต่อวันอ่ะ เนี่ย Crusader แม่งก็ตัวแบกอยู่ดีแบกทุกคอนเทนต์จริงๆเอาเอาตอนนี้ก็คือใครตบก่อนชนะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยมันติดไล่ไอ้เหี้ยโดนตบคืนอ้าโอ้โหนี่นะโดมินี่ไปก่อนเลยเพื่อน โอ้โหแต่ Crusader Crusader มันจะไม่ตายกันนี่อ้าวเฮ้ย หมีไอ้นี่หมดอะ เฮ้ยมาตบก่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาหน้าหมดตะเกียบเพื่อนๆเห็นบ้านหลอดฟ้าโอ้โหอย่างนี้เขาทำมาดักเราแล้วเนี่ย ถ้าแบบนี้อาจจะต้องไม่ต้องเปิด Scarify ก็ได้ครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน skill เอ่อเป็นโซแล้วก็ตบคืนเลยแค่นั้นเอง นะไม่งั้นครูแม่งเออตายเมื่อกี้ก็ตายเมื่อกี้ก็ไม่ตายนะงงเหมือนกัน แต่วิธีนี้ชนะบ่อยสุดแล้ววิธีนี้ชนะบ่อยสุดแล้วที่ที่มี test มานะส่วนใหญ่ชนะ อันนี้อยู่ที่จังหวะใครเปิดก่อนอ่ะกอนเลียโดมินี่เขาตายสามเหลือ Crusader สบายสบายใส่ใส่เอออีกแล้ว สงคราม Crusader ชัดๆเลย สงคราม Crusader ชัดๆเลยนายเสร็จเราละอย่างนี้เออพอวนไปตบโอ้โห Crusader ตบกันเองเจ็ดแสนพระเจ้า แล้วใครแล้วใครจะรอดครับเนี่ย นะเห็นป่ะเขาโดนกอนเลียสโดมินี่เราเข้าไปสลายครับเป็นผุยผงเลย Crusader ก็แบกสุดอยู่ดีลองมาก็ Wizard กับเสกกับสามอาชีพเนี้ยเออแต่แอดก็ดีนะแอดมันก็เอาไว้ขัดดีอะแอดอะ เออ Ranger ถ้าเปลี่ยนคลาสสามดีครับใช้ skill Falcon Eye ยิงหมูเปี้ยงเดียว แล้วก็ No Limit ซ้ำ No Limit มันจะส่ง damage สอง skill อะ แต่หมีก็ยังให้ภาษี Wizard กับ Crusader กับเสกมากสุดนะเท่าที่หมีเจอเห็นไหมมันเปี้ยงเดียวหายเลย ถ้าเราใช้วิธีนี้ต่อให้เราเจอคนที่พลังเยอะกว่าก็ชนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี test ให้ดูตะกี้ก็เจอสองแสนเก้าพลังเยอะกว่าพลังเยอะกว่าเราทุกคนอะแต่ใช้วิธีนี้มันสามารถผ่านได้นะครับ อ่าเขาโดนของเราไปก่อนเรียบร้อยเห็นไหมนี่พลังสามแสนครับพลังสามแสนก็โอ้โหห้าขวดเลยเหรอหมีว่าได้เกินประมาณได้ได้เกินยี่สิบขวดเออเดี๋ยวเดี๋ยวหมีลองไปนับดิ หมีลืมก่อนขึ้นว่ะลืมนับอะ เอ่อเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วตอนแรกหมีตื่นมาได้สองร้อยยี่สิบ สามสิบขวด ประมาณยี่สิบห้าขวดเลยมั้งประมาณยี่สิบห้าขวดเลยครับประมาณนี้นะเนี่ยพรุ่งนี้ก็ได้แล้วเนี่ย เนี่ยแหละครับคือหลักๆเลยที่สายฟรีควรจะต้องทำก็คืออันอันนี้พูดถึงคนเติมน้อยนะอันดับแรก Crusader ก่อนเลยปั้นให้ไกลที่สุดอันดับที่สองควรไปควรปั้นหอนี่มีทำไกลแล้วเพื่อนลองไปดูได้พยายามผ่านหกร้อยชั้นแล้วพยายามผ่านสิบชั้นครับเพราะว่ามันได้ Angel Tear มาเยอะเราไม่ต้องเติมเลยถูกไหมครับเสร็จแล้วก็เก็บสะสมไปแล้วก็เลื่อนคลาสสาม สี่ตัวละครต่อไปตัวละครที่ควรจะทำตัวที่สองก็คือ Wizard เพราะว่า Wizard มี เอ โอ อี เยอะ damage แรงอยู่แต่ไม่เท่าคู่กับเลนต่อไปคือไปทำเลนก่อนครับเพราะว่าเราจะมีตัว damage ที่หนักเหมือน Crusader แล้วทีนี้จะง่ายแล้วถูกไหมรวมกับ damage วีด้วยก็ผ่านทุกทุก content แน่นอนต่อไปก็ไปทำพาคาสามแค่นี้ครับจบแล้ว อันนี้หมีเคยพูดไปแล้ว skill เลื่อนขั้นอ่ะพูดอีกรอบอ่ะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่ไม่รู้ก็ skill แดงเปิดหลอดไม่ต้องไปเปิด Thunder Person หรอก เอาจริงแม่งเบา ก็มันมันก็แรงแหละสี่ห้าแสนนะประมาณ Storm Gust ที่ยังไม่เลื่อนขั้นแต่อย่างที่บอกคือบางทีตัวเล็กมันไม่โดนนะ ตัวเล็กมันไม่โดนไม่รู้เป็นไรมัน bug หรืออะไรก็ไม่รู้ ถ้าเปิด skill แดงแค่หลอดพอแล้วก็เลื่อนขั้น Storm Gust ถ้าเป็นหมีนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดมีเลื่อนขั้นอีกเอา Ice Wall เอาไปเล่น พี วี พี ต่อไปในส่วน Crusader นะครับ skill แดงลงกอเลียสมาไทยยังไม่ต้องมาไทยยังตอนนี้ยังไม่ต้องใช้ แล้วก็ skill เลื่อนขั้นก็อย่างที่บอกเอาไอ้นี่ไออ๋อ Smite Smite นี่เลื่อนขั้นแบบไม่ต้องคิดเลย skill หากินยันเกาะสิบเลย <laughs> มันก็ยังต้อง Smite บวก Ranger อยู่ดีบวก No Limit นะครับ แล้วก็เรื่อง Light แล้วแล้วก็เลื่อน Light of Holy เพราะว่าอย่างที่บอกเออมันบวก def สี่สี่พันห้านะ บวก def เยอะก็ตบแรง แล้วก็ skill ที่ควรปลดอีกอันหนึงก็อย่างที่หมีบอกครับ นี่เป็นในส่วน Spirit Less นะ บวกโจมตี แล้วก็เวลาเปิดเนี่ยเออบวก Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งปาร์ตี้แล้วก็มีในส่วนสะท้อนด้วย จริง ๆ มันมีทางแก้ Crusader นะ เอา skill นี้ไปไปไว้ skill หนึ่งก่อนหมีลืม <laughs> ลืมทุกทีเลยไม่รู้เป็นไร เนี่ย ส่วนสกง skill ก็ตามหมีเลย คือหมีจะพยายามเน้น P Defense M M Defense แล้วก็ในส่วน P Attack นะ M Defense ถ้า Smite เปลี่ยนขั้นแล้วเห็นไหมมันจะคิด M Defense ด้วยเราเลยจำเป็นต้องเอาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปในส่วน Ranger Ranger นี่บอกจริงนะ เอาหนังสือ สอง เล่มก็คือเหลืองก่อน สอง เล่มแล้วก็แดง สอง เล่มปลด Import ปั๊บ แล้วก็ Energy Multiply skill เหลือง Heavy ก็ยังไม่ต้องไปเลื่อนก็ได้ครับ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆตังค์ยังไม่พอ เพราะว่าเราจำเป็นต้องไปเลื่อน skill แดงอีก สอง skill ก็ สี่พัน ถูกไหม Falcon Eye No Limit แล้วก็เอา สี่ skill มาสี่ สี่ skill แดงเล่น combo ไปก่อนก็ได้ เอาไว้เถอะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีทองเหลือๆแล้วค่อยไปเลื่อน skill Heavy Arrow ก็ได้ครับ มันจะแรงเนี่ยเนี่ยแค่นี้จบ ต่อไปในส่วนพระนะครับ พระไม่ต้องอะไรเลยกอเลียสกับ Imposito Magnus แล้วก็เลื่อนขั้นสอง skill แค่นี้ใช้ยาวเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนขั้นอีกก็ก็ควรจะเอาทั้ง skill หนึ่ง skill สอง อันนี้ดีมากนะ คือมันล้าง buff ด้วยเอาไว้ใช้ผ่านหอโดยตรงเลยครับ อย่างชั้นชั้นห้าเก้าเจ็ดไอกระบองเพชรเวนตะไลอ่ะที่มันชอบสะท้อนอ่ะ อีกไม่นานเดี๋ยวชั้นเจ็ดร้อย แปดร้อยไปจะมีจะมาที่ที่มีฟังสุลต่านนะนะเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวสะท้อนสี่ตัวเลยครับจำเป็นต้องมี skill พระไม่มี skill พระไม่ผ่านต่อไปก็คือ skill buff ที่ดีที่สุดของพระอีกอันนึงเด้งเลือดด้วยก็ God Player อันนี้บวก attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะ stack ไปเรื่อยๆ บวก attack ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ stack นะครับประมาณนี้ สุดท้ายก็ต้องมีทั้งสอง skill แต่คืออย่างที่บอกพระมันจะสบายกว่าไอ้สามตัวไง จริงๆ แค่เลื่อนขั้นกอเลียกับอิมพอซิโตก็เล่นก็โหดแล้วอะทูกับ Ranger ทุบทีเดียวหายครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือหมีตอบคำถามแบบสายฟรีสายเติมน้อยแล้วว่าใครไม่ผ่านลองทำตามดูครับรับประกันไปถึงเกาะสี่เกาะห้าเกาะหกได้เลย เอาง่ายๆ Crusader แบกได้ถึงเกาะสี่อันนี้เราพูดถึง Crusader คีสองทีนะ ทุบคีสองที ตายทุกตัว แน่นอนไปไปถึงเกาะสี่ได้แต่ว่าในส่วนเกาะสี่บางตัว damage เริ่มไม่พอแล้วครับอาจจะต้องมีในส่วน Wizard กับ Ranger มาผสมลงแค่นั้นเองครับจบพอออได้ No Limit Ranger ของแน่นๆยิงดำคือ Ranger น่ะ damage เอ่อ no limit สักห้า ห้าล้านขึ้นไปเนี่ยแค่นี้ก็จบแล้วบวก Crusader ผ่านทุกเกาะแค่นั้นเองครับ ก็อันนี้สรุปนะถ้าคนที่สายฟรีสายเติมน้อยยังไปหอหอหกร้อยไม่ได้จะไม่ได้ Angel Tear วันละยี่สิบห้าขวดค่อนข้างเสียเปรียบมากครับเพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกอันนี้สำคัญมากแล้วก็บอสโลกอ่ะพยายามมาตีให้ทันครับ อย่างน้อยกิ่งกิ่งไม้วันหนึ่งเห็นไหมวันละสี่ต้องหมดนะเพราะว่าเห็นไหมตีทุกครั้งเราจะได้นี่อีรูกับโอลีด้วยก็สี่ครั้งก็สี่สิบอ่ะโอ้เยอะนะแล้วก็ได้ในส่วนเศษทองด้วยถ้าเกิดสมมติเราตีสี่ครั้งก็สองสี่แปด ถูกไหมครับก็คือเราเราหายไปเท่าไหร่อ่ะ หายไปตั้งแปดเศษต่อวันถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือถ้าเกิดคนที่ขยันมาตีตรงนี้จะได้เปรียบกว่าจริงๆนะ แล้วก็เป็นในส่วนกิลก็อย่าลืมมาเล่นนะครับได้ทองเนี่ยแล้วก็บอสกิลด้วยก็ได้แต้มแล้วก็ไปแลกการ์ดอันนี้หมีบอกทุกอย่างแล้วสำหรับสายฟรีสายเอออย่าลืมไปเล่นโดโจด้วยครับลงวันละห้าก็ลงวันละห้าก็ได้แต่ถ้าไปไกลได้ก็ดีแต่หมีขี้เกียจ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสุดท้ายคือการเดินเรือเหาะก็อย่างที่บอกเวลาอันนี้เคล็ดลับหมีนะปล้นแต่ปล้นแต่ม่วงครับปล้นปล้นม่วงจะได้หมื่นสองไม่ไม่แนะนำปล้นเรือเล็กนะมันได้น้อยพันห้า หมื่นสองเราปล้นได้ทั้งหมดห้าหรือหกครั้งว่าหมีลืมว่ะ ห้าประมาณเจ็ดหมื่นเราจะได้เจ็ดหมื่นฟรีถูกไหมครับแล้วก็เราอย่าลืมไปทำเลเวลสามทับเอ่อ เรือเหาะเลเวลสามใช้ทองประมาณร้อยสองร้อยเองคุ้ม เราจะได้แต้ม skill อยู่ที่หมื่นสองคูณสาม สามแสนหกแล้วก็รวมกับที่ปล้นอีกหกหมื่นก็วันหนึ่งตกประมาณสี่หมื่นสองใช้ทองไปประมาณสามร้อยถือว่าคุ้มมากสำหรับหมีนะ แต่คือมาสู้สุลต่านไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าสุลต่านเขากด สองพัน ทองเขาจะได้เป็นล้านเลยครับกดสามทีก็สามล้าน ทีนี้ก็คือคะแนน skill มันจะห่างกันเลยเขาสุลต่านจะสามารถอัพ skill โม่สี่สิบ ห้าสิบได้แต่ของเราคือแบบต้องรวบรวมรวบรวมลงแค่ skill หนึ่งก่อนให้สี่สิบ แต่อย่างที่บอกคือแบกสุดก็ Crusader ก็อันนี้เราพูดถึง พี วี อี นะหรือจะไปใส่ No Limit Ranger ก็ได้อันนี้แล้วแต่ อ๋อสุดท้ายก็คือประตูแห่งทางไกลอย่างที่หมีบอกให้ไปไกลที่สุดเออเออเดี๋ยวหมีจะทำเดี๋ยวหมีจะทำไกด์คลิปต่อไปแล้วกันว่าต้องทำยังไงนะมันมีวิธีดูง่ายๆแค่นั้นเองครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็พยายามผ่านด่านให้ไปไกลที่สุดก็อย่างที่บอกคือคือหมีจะบอกว่า ด่านที่เราควรหยุดใช่ไหม เราเราควรเร่งถึงไหนใช่ไหมครับอันนี้หมีบอกตรงๆเลยนะให้ไปแค่เกาะสี่ก็พอแล้ว จริงๆแล้วพอเรามามามาเกาะสี่มันจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะครับเห็นไหมมันจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะอันนี้แนะนำ จริงๆมาเกาะสี่ก็คือพระเจ้าแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่แค่เกาะหนึ่งเกาะสองเนี่ย เวลาเก็บของสมบัติเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้โบนัสแล้วก็ได้ Monster Point น้อย เพราะนั้นอย่างต่ำเนี่ยสายฟรีสายเติมน้อยต้องพยายามตะเกียกตะกายมาเกาะสี่ให้ได้แค่นี้พอแล้วครับพอเรามาเกาะสี่มันจะปลด artifact ปลดทุกระบบแล้วทีนี้ก็คือไม่ต้องเร่งแล้วอย่างที่หมีเป็น เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งทำอาชีพให้ครบตามที่หมีบอกแล้วก็ถ่ายด่านยาวแค่นั้นครับ อย่างที่บอกนะถ้าไม่ผ่านไม่ต้องไปกดดันตัวเองบางคนกดดันตัวเองโอ้ยไม่ผ่านก็ต้องเอาโอ้โหลงไปร้อยสองร้อยรอบเหนื่อยแน่นอนครับอย่างนั้นอ่ะอันนี้บอกเลยคือวันนี้เราอาจจะมีไฟก็ได้ ลงทุกด่านวันละร้อยรอบใช่ไหมแต่คือ พอเล่นไปสัก พันด่านเนี่ยมันก็เริ่มมีท้อเหมือนกันใช่ปะเออนั่นแหละก็อย่างที่บอกครับก็พยายามฝ่าฟันมาถึงเกาะที่สี่ให้ได้เอาเป็นว่าเอาใจช่วยสายฟรีสายเติมน้อยทุกคนแล้วกันนะครับแล้วก็เออ นั่นแหละพยายามเข้าแล้วกันถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เผื่อใครมีปรึกษาอะไรก็ ซิปมาที่ Facebook Luckybear ก็ได้นะครับมีอะไรก็ปรึกษาได้เพราะว่าอันนี้มีคนก็ซิปมาวันหนึ่งเป็นร้อยแต่คือถ้าเกิดสมมติหมีตอบช้าต้องขออภัยคือบางทีมันเด้งแล้วมันมันไม่ขึ้นอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม บางคนทักหมีมาสามวันอ่ะเพิ่งจะขึ้น แต่ถ้าเกิดหมีเห็นนะหมีตอบทุกคนแน่นอนนะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok idle adventure อย่างมีความสุขและเจอกันนะครับ เอออีกเรื่องนึงถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านประตูไกลตรงนี้มันจะได้กระดูกเยอะเพื่อนๆก็ไปเอาเอาไปอัพสัตว์เลี้ยงมันได้พลังเยอะมากนะอัพสัตว์เลี้ยงเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวมีอัพให้ดูจุดหนึ่งเห็นปะจุดหนึ่งขึ้นตั้งสามร้อยเนี่ยสำคัญ พลังขึ้นเนี่ยตะเกียประมาณ หกเจ็ดพัน เลยเห็นไหมเสร็จแล้วก็คือทำอะไรต่อครับเออเออเพื่อนๆอย่าลืมมาใส่สัตว์เลี้ยงด้วยนี่ลืมบอกเลย เนี่ยพยายามผ่านหอไปไกลที่สุดมันก็จะให้ไอ้พวก gem พวกนี้มาใส่แล้วก็อัพนะครับมันจะขึ้นพลังเยอะคนอัพกับไม่อัพตรงนี้พลังจะห่างมากนะครับประมาณนี้นะ แต่สำหรับหมีนะขึ้นมาหกร้อยชั้นแล้วหมีเบื่อแล้วอะ <laughs> เหนื่อยอะ สำหรับหมีหมีเอาหมีโอเคแล้วหมีเอาแค่นี้แหละหมีขี้เกียจแล้วก็เป็นในเรื่องสัญญาสัตว์เลี้ยงนี่สำคัญนะเห็นปะให้พยายามใส่ตรงธาตุให้หมดครับพยายามเน้นคือ อันนี้พูดจริงๆนะเน้นสัตว์เลี้ยง Paladin ก่อน Crusader อะ Golem กับเสือหมีให้ Golem ดีกว่านะแต่คือตอนแรกเราปั่นปั่นเสือกันมาแล้วแล้วก็ ยาเขาเรียกว่าอะไรยาโอนมันยังไม่มามันยังไม่มาขายนะครับก็เลยใส่อย่างนี้ไปก่อนเนี่ยผีก็เอาเสือเห็นไหมเอาสัตว์ทองมาใส่ไปเลยแต่ว่าต้องตรงท่ามันจะบวกสิบ สิบ เจ็ด สามแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนขั้นเยอะๆแล้วก็เอออัพเลเวลมาเยอะๆใส่ทีมันจะบวกเยอะมีเห็น Golden Bug บางคนเขาเลื่อนไปขั้นห้าขั้นหกอ่ะเออแล้วมาใส่บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องตรงธาตุด้วยนะครับประมาณนี้นะ อ่ะ trick สุดท้ายแล้วอันนี้สำหรับหมีนะสำหรับคนว่างจริงก็คือ พี วี พี ครับ พี วี พี หมีเห็นนะเขาพยายามตีให้อยู่บนบนพอเราไปตีอยู่บนบนเสร็จแล้วเราจะได้แต้มเยอะถูกไหมครับพอเราได้แต้มเยอะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาแลกทุกอันนี้แน่นอนอยู่แล้วทุกคนจะแลก Angel Tear ถูกไหมแต่คือถ้าเกิดคนที่เขาอยู่ประมาณ top หนึ่งถึงสิบมันจะได้แต้มเยอะเขาจะแลกกระดูกครับทุกวันและตรงนี้แหละคือความห่างชั้น เขาจะแลกทุกวันเลยเนี่ย เนี่ยมันจะซื้อได้สองใช่ป่ะ ถ้าเกิดอยู่ประมาณที่หนึ่งถึงที่ห้าเนี่ย มันจะแลกกระดูกได้วันหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง อันครับ และแน่นอนว่า สอง อันก็คือ เอ็กซ์ พี สองแสน ถูกไหมอันเนี้ย อันเนี้ยคือถ้าเกิดคนขยันน่ะที่แบบนั่งตีได้ทั้งวันทั้งคืนนะเนี่ยควรทำ เพราะว่าเรามันจะเกิดข้อแตกต่างเลยครับของคนที่แลกกระดูกทุกวันกับคนที่ไม่แลกถูกไหม แล้วเขาก็จะมา up level ตรงนี้มันจะไปไกลเลยนะครับนะพลังแม่งพุ่งจริง อ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok idle adventure ยังมีความสุข อันนี้หมีไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมมาแล้ว อ่ะแล้วเจอกันนะครับ